โอเคผมจะลองดูสู้กับมันนะมาดิไปแม็ก ต่อยเปล่าเฮ้ยโอ้โหตายตาย เหี้ยหมัดเดียวตายเลย
59 Dash Station.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft PE นะครับ <coughs> เสียงไม่หล่อเลยโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมนะโอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัญเชิญเบแม็กนั่นเองนะครับหรือไอ้เหี้ยอ้วนนะครับเราเล่นเบแม็กเดี๋ยวเขาจะโกรธเอานะครับยังไม่เชิญมาเลยมันจะโกรธได้ไงวะ ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะผมนะเรามาดูวิธีการเชิญดีกว่านะครับโอเคอย่างแรกนะครับถ้าแบบท่านผู้ชมมันไม่มีของอยู่ในตัวใช่ป่ะผมเคลียร์ก่อนนะมันจะได้แบบว่าท่านผู้ชมจะได้แบบรู้นะครับว่ามันเสกไงนะอย่างไรท่านผู้ชมโหลด add-on เลยหรือว่า Resource Pack ใต้ด้าน description หรือคำอธิบายนั่นเองนะครับ ก็พูดไปในทุกคลิปอะ อัญเชิญอัญเชิญเนี่ย ก็ไปโหลดมานะท่านผู้ชม มันก็จะได้เป็นไฟล์มาก็ลองไปหาวิธีการลงดูนะฮะโอเคครับก็มาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกก็ท่านผู้ชมไปที่เมนูนะครับ แล้วมาที่ หมวดหนังสือนะฮะแล้วเอามาที่ไปหยิบเจ้าเบแม็ก part มานะครับหรือว่าเป็นบล็อก iron นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเอาหัวฟักทองมาอีกนะครับคือพูดง่ายๆเหมือนกับสร้าง iron golem อะครับท่านผู้ชมฮะแต่เวลาเราสร้างครั้งนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเบแม็กนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเฮ้ยนี่มันไก่ที่โหดที่สุดนี่หว่า เนี่ยโหดจริงเหรอ สองครั้งด้องปะวะดูดิดิ โอ้โหแม่งโคตรโหยหาเลยท่านผู้ชม โหยหาความรักความเมตตา ไม่ <laughs> ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวนี้ก็หายท่านผู้ชม เสียงหายนะถ้าเสียงมันแบบมึนๆก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็น่าจะรู้นะว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะ ใครจะไปรู้วะนี่ครับเห็นไหมฮะ โอ้โหแบบเราสร้างมาปุ๊บแม่งตัวเล็กเลยท่านผู้ชม ที่การอัปเกรดนะครับให้เราหยิบเฮ้ยขอโทษขอโทษเบแม็กขอโทษครับขอโทษครับขอคารวะเลยครับโอ้โหแม่ง ขอโทษครับขอโทษครับโอ้ขอโทษครับ ฉันให้อภัยเจ้าแล้วล่ะ ขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องนั่งงงหรอกอ๋อขอบคุณครับ ทำไมท่านเบแม็กนี่ท่านใจดีจังเลยครับโอ้ก็คนกันเองอ่ะก็ รีบๆไปตัดไม้เถอะ คือคุณเป็นช่างตัดไม้เหรอครับไม่ใช่หมอนะครับ ฉันเป็น นางพยาบาลอ่ะไม่ใช่หมอเข้าใจผิดละ ก็มีแล้วก็จะช่วยกันเนาะ มันเกี่ยวไหมเนี่ยเจ้าเบแม็กโอ้โหเป็นการพากากๆนะครับโอเคเรามาดูกันวิธีการอัปเกรดให้ท่านผู้ชมหยิบบล็อก iron ขึ้นมานะครับหรือเบแม็ก part นะฮะ โอเคแล้วเรามาที่ตัวมันนะครับแล้วกดอัปเกรดนะถ้ามันวิ่งเราก็ต้องวิ่งตามมันหน่อยนะแม่งจะซนหน่อยนะกดอัปเกรดไปจึ๊บเห็นไหมฮะ มันจะตัวอ้วนทันทีเลยนะครับแบบโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยอ้วนเลยนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชม ตอนแรกมันจะตัวเล็กประมาณนี้เห็นไหมโอ้โหแบบอันนี้ตัวใหญ่กว่าเราแล้วโอ้โหแบบ ตัวใหญ่ได้เร็วมากนะฮะโอเคอย่างแรกต่อไปเราก็ต้องทำการเอา เขาเรียกว่า ชุดนะฮะชุดสูทนะฮะ ชุดแดงๆเนี่ยใส่ให้มันนะครับ suit up นี่ครับ oh my god เห็นไหมท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดี ฉันเบแม็กโอ้โหทำไมคุณเสียงแบบเข้มมากเลยฮะไม่เหมือนตอนเด็กเลยเนี่ย โอ้โหดูมันวิ่ง <laughs> ดูมันวิ่งเลยท่านผู้ชมนี่ฮะวิ่งเร็วชิบหายเลยคิดว่า The Flash นะเนี่ย มันจะมี item อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองหาก่อนนะครับ ทำไมได้ยินเสียงเหมือน skeleton ด้วยนะ ผมหาก่อนเอ้ามันหายไปไหนวะก่อนหน้านี้ก็ยังเจอเลยนี่หว่า อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนวะอยู่นี่อะ ไหนวะท่านผู้ชม <laughs> โคตรโนยฮะอะไรท่านผู้ชมนี่ปะวะอ๋อเจอเลยครับ Installation Disc นะครับเวลามันวิ่งเนี่ยสังเกตนะท่านผู้ชมต้องลองฟังเสียงนะถ้าฟังเสียงในคลิปผมไม่ได้ยินก็ลองไปฟังเสียงจากที่ท่านผู้ชมโหลดเอาเองนะมันจะมีเสียงเหมือน เวลาเดินนะมันจะเหมือน skeleton นะตอนแรกก็คิดว่า skeleton อยู่เป็นขบวนเลยนะแต่ไม่ใช่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ไม่อยาก spoil เยอะแล้วโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า install Steam นะฮะ อ้าวมันจะรักนะฮะ Come on let's go ตามเรามา Come on let's go with me here Come on let's go โอเคมันจะแบบให้มันหยุดค้างอันนี้คือหยุดค้างปะ อ๋อ with me here แบบให้อยู่อ๋อนี่คือตามเรามาใช่ปะลองดูอีกรอบหนึ่งจึ๊บ Come on let's go ตามปะ อ๋ออันนี้ก็แบบไม่ตามนะมันจะอยู่แบบ stun เลยนะ stand stun เลยนะอยู่กับที่ของตัวมันเลยนะ มันจะแบบ stay here เลยนะอยู่ที่ของมันเลยนะอันนี้กดก็แบบ ตามเรามาเห็นไหมฮะโอ้โหแบบตามเรามาตลอดเลยนะครับ แบบ เรามันเจอซอมบี้มันก็จะสู้เห็นไหมดูดูดู สู้มันเบแม็ก อ๋อไม่สู้วะอ๋อถ้าเราตีก่อนมันจะถึงนี่ครับโอ้โห ไอ้เหี้ย หมัดเดียวตายครับผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเจอกันได้เอ้ยอยากเจอว่ะท่านผู้ชม นะเจอกันได้นะตัวเบแม็ก เฮ้ยถ้าเราเลี้ยงมันแล้วมันจะไม่ฆ่าเรานี่หว่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะโอ้โหแม่งอัดคลิปแม่งจะมืดทุกทีเลยท่านผู้ชม เป็นอะไรที่แบบว่าโหยหามากเลยนะครับ เอ้ย it's so sad มากเลยอ่ะ แม่งไง game mode night ก่อนนะไม่ใช่ดิ game mode ตอนเช้าก่อนนะครับ game mode day อ๋อไม่ใช่ท่านผู้ชมขอไปจริง ทำไมเวลาอัญเชิญมันต้องมีอะไรปัญหาขนาดนี้ตลอดเลย Time set day นะครับ ถ้าตรงนี้มันทำให้ท่านผู้ชมน่ารำคาญขออภัยจริงๆนะ อย่างสูงเลยนะครับ โอเคผมจะลองปรับเป็น game mode survival ดูนะครับ ลืมตัว A ตลอดเลยผู้ชม โอเคผมจะลองดูสู้กับมันนะมาดิไปแบ็ค ต่อยเปล่าเฮ้ยโอ้โหตายตาย ไอ้เหี้ยหมัดเดียวตายเลย โอ้โหหมัดเดียวพระเจ้านี่มันยิ่งกว่าพระเจ้าอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหไม่เคยเห็นใครโหดขนาดนี้มาก่อนเลยผู้ชม แล้วมันอยู่ไหนวะโอเคครับก็เป็นว่าคลิปนี้มีแค่นี้ด้วยกันนะผม เป็นครั้งที่2นะครับสำหรับการกลับมาจุดเริ่มต้นของเกมนี้นะ เราจะปิดคลิปกันที่จุดเกิดนะสวัสดีครับคุณบัวสวัสดี ไป มึงรีบไปทำหากินเนี่ยเดี๋ยวหลอดอาหารจะหมดเอาอ่ะอ๋อขอบคุณที่สำหรับคำแนะนำนะครับ ครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยกันนะผมนะก็ถ้าผมทำให้ท่านผู้ชมไม่บันเทิงหรือว่าไม่สนุกตรงไหนก็ต้องขออภัยมันอย่างยิ่งเลยนะครับก็ผมคงไม่ทำแบบเต็มร้อยหรอกนะเต็มร้อยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะอึ้งกันนะ ไม่อยากจะโชว์บอกเลย เราเล่นเราเล่นโอเคครับก็เป็นว่าคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฝากไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายเย้
こんにちは。